รถหน่อย แต่เป็นรถของเล่น
ค่ะ อา
แต่เป็นรถของเล่นเนี่ยคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าเด็กๆเวลาเขาเรียนภาษาอังกฤษนะหรือเรียนภาษา
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการจำคำศัพท์แต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกันในแบบฉบับของเขา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมารู้จักรถของเล่นของน้องมาคะกันหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ว่าคืออะไรเชิญครับ
Me?
What?
What's that?
It's a police car?
Yeah, police car.
What color?
It's black and blue and white.
How many wheels?
Two wheels.
Oh, no. Count. Let's count. How many wheels? Turn around.
1, 2,
Two and
1, 3, 4.
how many wheels?
4 wheels.
Good job.
Good job เก่งมากเลย
นี่ เห็นไหม
เยี่ยมเลยนะ โอ้โฮนี่คลิปนี้คนชมกันเยอะมาก น้องมาคะเก่งภาษาอังกฤษจังเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ อันนี้เป็นคลิปความสามารถของการใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารของเด็กชายคนนี้นะฮะที่กำลังเล่นรถของเล่นอยู่นะครับ
ค่ะ
โดยที่ผู้ที่ใช้ TikTok นะฮะใช้ชื่อว่ามาฆะฟาร์มเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่ารถตำรวจจิ๋ว นะครับโดยเด็กชายคนนี้ในคลิปนะครับก็คือน้องมาคะ นะที่กำลังสื่อสารกับคุณแม่ ซึ่งคุณแม่เขาทดสอบภาษาอังกฤษเลยนะ
ค่ะ
ถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถที่เล่นอยู่นะครับว่ามีกี่ล้อนะครับตอนแรกก็ตอบ2ล้อ
ค่ะ
มานับใหม่อ่ะมีกี่ล้อ
นับใหม่สิลูกเออ
นับใหม่สิลูกรถคันนี้สีอะไรนะเป็นการเล่นที่สร้างสรรค์แล้วก็สร้างสติปัญญาให้กับเด็กๆในวัยเรียนรู้แบบนี้นะครับโดยเฉพาะภาษานะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ แล้วมีคนเข้าไปถามนะ คือเห็นเฮ้ยน้องตอบเก่งจังเลยสำเนียงก็ดีเนี่ย
ฮะ
เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเห็นไหมแบบตาแป๋วๆขนตายาวๆเนี่ย
ครับ
เอ๊ะดูคล้ายลูกครึ่ง มีคนเข้าใจว่าน้องมาคะเป็นลูกครึ่งเยอะนะ
ครับ
คุณแม่ก็เลยต้องมาตอบว่าให้ดูรูปเลยทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บอกว่าลูกยโสธรค่ะคุณพ่อคุณแม่คนยโสนี่เองนะยโส 100%จ้ะ
อ๋อ ว่าเหรอ อืม
นี่เดี๋ยวอนาคตนี่นอกจากพูดภาษาอังกฤษแล้วอยากให้ว่าวอีสานโชว์สักนิดก็จะดีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยอันนี้คือหลายคนก็ชื่นชมคุณแม่นะ
อ๋อ ครับ
บรรดาแม่ๆก็มาถามนะเพราะบางคนแม่ๆบางคนไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเราจะสอนลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคุณแม่น้องมาคะก็เลยมาให้กำลังใจแม่ๆด้วยเหมือนกันนะ
อือฮึ อืม
บอกว่าจริงๆอ่ะคุณแม่ก็สามารถจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมกับลูกๆได้นะคะเลยถ้าเกิดเข้าไปตาม
ใช่ครับ
TikTok มาฆะฟาร์มเนี่ยไปคุยกับคุณแม่ก็ได้
อืม
คุณแม่ก็จะมาให้คำแนะนำในการสอนภาษาอังกฤษลูกแบบน่ารักน่ารักด้วยค่ะ
เป็นคนจะชาวจังหวัดยโสธร
ยโสธร
นะครับ